เดลิมิเรอร์ออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้สื่อยุคใหม่ สะท้อนความจริงส่องทุกมุมมองเข้าใจเข้าถึงทุกเรื่องราวสู่ชายแดนใต้
รัฐมนตรี ดีอี เดินหน้าเป้าหมายขับเคลื่อน สาม เครื่องยนต์ ยกระดับความสามารถด้านดิจิทัล เพิ่มศักยภาพทุนมนุษย์ เปิดเวที Blockchain to Government Conference บี ทู จี ซี ระดมพลังผลักดันบล็อกเชนสู่โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลของประเทศ นายประเสริฐ จันทรรวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือ ดี อี เป็นประธานงานประชุมสัมมนาระดับนานาชาติในชื่อ Blockchain to Government Conference บี ทู จี ซี Where Government Meet with Blockchain's World Leaders ที่จัดโดยกระทรวง ดี อี นายประเสริฐกล่าวว่า นโยบายการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลของกระทรวง ดี อี ประกอบด้วย สาม เครื่องยนต์สำคัญ ได้แก่ หนึ่ง การเพิ่มขีดความสามารถด้านดิจิทัลในการสร้างข้อได้เปรียบทางการแข่งขันของประเทศ สอง การสร้างความมั่นคงและปลอดภัยของเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัล และ สาม การเพิ่มศักยภาพทุนมนุษย์ด้านดิจิทัลของประเทศ สำหรับงานประชุมสัมมนาระดับนานาชาติครั้งนี้ มีกำหนดจัดขึ้นใน สาม วันคือ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ Blockchain Technology Center บี ที ซี จังหวัดภูเก็ต ขอขอบพระคุณ ภาพและข่าวจากกระทรวง ดี อี อาจารย์หญิง เดลิมิเรอร์ รายงาน